ใครมีอะไรจะถามไหม เห็นไหม มีอะไรข้องใจข้อปฏิบัติไหม
ตัวที่ขยาย ตัวรู้ก่อนตัวรู้นะคะ คือ รู้ทันความชั่วความคิดของเรา
รู้ยังไง
ตัวรู้ตรงเนี้ย
รู้อันแรกคือรู้ให้ทันว่าเรามีพระพุทธเจ้า เราจะทุกข์ยังไงเราก็มีพระพุทธเจ้า รู้ให้ทันนะ ให้รู้ไว้เสมอนะ เราจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรก็ตามแต่เราเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เรามีพระธรรมมีพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งนะเราไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีทุกข์แล้วมันโดดเดี่ยว เราไม่มีที่พึ่งอะไรเลยได้แต่ถูกความทุกข์ครอบงำจิตใจแล้วก็เศร้าหมองคิดไปเองตัดสินใจเอง แล้วก็กล้าทำในความชั่วโดยไม่ยับยั้งในตัวเราเอง แต่หมายความว่าเราไม่มีที่พึ่งแล้ว เป็นคนไม่มีที่พึ่ง จึงกล้าทำในสิ่งที่เป็นความชั่วได้โดยไม่ละอายใจ แต่เวลาเรา ระวังตัวเราคือเราก็ระวังว่าเราจะคิดชั่ว เราก็จะนึกถึงว่าเรามีพระนะ เรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะเราจะทุกข์อะไรก็ตามเถอะพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา พระธรรมพระอริยสงฆ์นะเป็นที่พึ่งอันยอดเยี่ยมในใจเรา มันจะมันจะทำให้เราเป็นกำลังชุ่มชื้นขึ้นมา ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะลืมเรื่องราวที่เราคิดวุ่นวาย การคิดเร็วๆแล้วว่าคิดทำให้เราเดือดร้อนมันก็ดับไป อย่างนี้ เราแก้ไขใจด้วยการ นึกถึงว่าทุกข์เช่นนี้ไม่มีใครช่วยได้นอกจากพระ เราไม่เคยมีสิ่งใดที่จะมีความมั่นคงหรือว่าช่วยเหลือเราได้ดีนอกจากพระรัตนะ ต่อให้เราทุกข์น้อยทุกข์มากทุกข์เยอะแยะทุกข์เจ็บหัวใจทุกข์ทรมานใจแค่ไหนก็ช่างแต่นะ ไม่ต้องเลือกทุกข์ละ คือที่ว่าทุกข์เมื่อไรแล้วก็ เราเป็นคนมีพระไม่ใช่สิ้นพระ เราลูกพระ เรามีพระพุทธเจ้ามีหลวงพ่อมีครูบาอาจารย์ เราไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่เป็นความทุกข์มันจะทำให้เราต้องเดือดร้อน ทุกข์ก็ทุกข์ไป จับตรงนี้ไว้แล้วเราจะนิ่ง จิตจะนิ่งภาพพักก็จะเกิด พอเราบริกรรมภาวนาเดี๋ยวเราก็รู้สึกครูบาอาจารย์ท่านสอน ท่านไม่ท่านไม่สอนโดยตรงท่านก็ปลอบใจเรา แล้วก็อาจจะมีคำตักเตือนเราในจิต เราก็จะมีกำลังใจในการที่จะ สู้กับปัญหาได้อย่างสบาย อย่างนั้นนะ
อะไรนะคะ
นั่นสำคัญกำลังใจกลับแล้ว
กล่าวเจ้าค่ะจะมาถามข้อธรรมะหลวงพ่อเจ้าค่ะ เมื่อกี้หลวงพ่อบอกอนุญาตให้ถามอยู่ห้องโน้นค่ะมา
เอาเลย อนุญาตให้ถามตอบไม่ตอบอีกเรื่องนึง
คืออย่างนี้เจ้าค่ะเมื่อวันศุกร์ตอนเช้ามืดลูกได้นั่งสมาธิ เอ่อ พอสมาทานพระกรรมฐานของหลวงพ่อพระราชพรหมยานเสร็จ ลูกก็เอ่อ ท่องพระคาถาบารมีสามสิบทัศเจ้าค่ะ แล้วพอต่อมาลูกก็ท่องพระคาถาที่หลวงพ่อให้ไปท่องคือ พุทธังเมฆานิมิติตังมะอาอุ ท่องจนสามสามสามพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเจ้าค่ะ พอท่องเสร็จจิตสงบจิตสงบ เอ่อขอบารมีพระไปที่พระจุฬามณีกราบท่านทุกๆพระองค์กราบผู้มีพระคุณแล้วก็ขอบารมีพระขึ้นไปพระนิพพานอีกเจ้าค่ะ แล้วตอนนี้ ดวงจิตขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระปฐมพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านคุม ดวงจิตของท่านคุมดวงจิตของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์แล้วพระอรหันต์ทุกๆพระองค์พระขีณาสพค่ะทุกๆพระองค์แล้วคุมจิตของลูกด้วยเจ้าค่ะ แล้วพอท่านคุมปุ๊บจิตทุกดวงก็จะสว่าง ผ่องใส แล้ว จิตของลูกก็บอกว่า เราคือจิตร่างกายข้างล่างนั้นไม่ใช่ของเรา พอท่าน อย่างนี้จิตก็ลอยแบบสว่าง คือเหมือนว่าลูกได้ แยกกายแยกจิตอย่างนี้ลูกทำถูกหรือเปล่าเจ้าค่ะ คือท่านมาในจิตเจ้าค่ะพอท่องพุทธังเมฆานิมิจิตังมะอาอูธัมมังเมฆานิมิจิตังอูอามะ
อืม
แล้วก็สังฆังเมฆานิมิจิตังอามะอุ
อืม
ท่องไปเรื่อยๆจนนิ่งเจ้าค่ะนิ่งก็แยกกายแยกจิตเจ้าค่ะ วันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม
ลูกทำถูกหรือทำผิดเจ้าค่ะ
ทำต่อไปทำแบบนี้ทำเรื่อยๆทำต่อไป ทำอย่าหยุดทำนะ ทำอย่างนี้ทำไป ส่วนจะเกิดเหมือนเดิมหรือจะไม่เกิดเหมือนเดิมก็ไม่ต้องมีความกังวลใจ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเราต้องการคือหนึ่งทำจิตใจให้เราให้สะอาด และเราก็ต้องการจะตายเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องมีชีวิตที่สกปรก เราจะได้มีกายที่สะอาดมีใจที่สะอาดสะอ้านเห็นในสิ่งที่มันมีความสุขคือนิพพานได้ง่าย เราหวังแค่นี้ปฏิบัติ ไม่ต้องไปหวังว่าจะต้องเห็นอะไรสิ่งนั้นจะเป็นยังไงมันไม่มีอะไรที่เป็นอย่างเช่นนั้นตลอดไปหรอก นะ นิมิตจะเกิดยังไงก็เรื่องของนิมิต แต่สิ่งที่เราคิดไม่ปรารถนาจะเกิดมันยังคงอยู่ เราก็จะเห็นว่าความจริงมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไอ้นี่มันแค่กระดูกเรือนร่างสกปรกของน่ารังเกียจไม่ใช่เดี๋ยวนี้เราก็เห็นอย่างนั้นตอนนั้นเราก็เห็นอย่างนี้ ก็ยังทรงความคิดความเห็นที่เป็นไม่อย่างที่เราเข้าใจว่าเราไม่ใช่กายเราคือจิต เราก็พยายามรักษาจิตของเราให้มันสงบ จิตไม่ต้องว้าวุ่นไม่ทำให้จิตเราเสีย เห็นอะไรก็อย่าทำให้จิตเสียได้ยินอะไรก็อย่าทำให้จิตมันเสีย เพราะว่าจิตมันเป็นตัวเรา ถ้าทำให้จิตเสียเราก็เสียไปกับจิตไปด้วย งั้นตาเห็นหูได้ยิน หรือจะ กระทบกับเรื่องราวอะไรที่ทำให้ใจมันเคยเสียแล้วก็พบว่าไม่เอาเราไม่อยากเสียไปกับสิ่งที่นั่นก็สกปรกนี่ก็สกปรกนั่นก็ไม่ใช่เขานี่ก็ไม่ใช่เรา และเรื่องราวทั้งหลายมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรสาระไม่สนใจดีกว่า เรากลับมาภาวนาพุทธังเมฆานิมิตจิตตังเราเรื่อยๆไป ตรงอย่างนั้นแหละ นะ อืม อืม อืมดีดี เดี๋ยวเราต้อง ทำให้ทันเขาบ้าง อืม เรายังไม่ไปไหนเลย ยังพุทธังเมฆานิมิจิตังอย่าลืมมามาเอาอุหรือเปล่าเลย นะ เออ ไอ้หนูมันถ่ายรูป องค์ครูเอาไว้ ดี อยากให้พวกเธอมีเอาไว้เพื่อการได้เห็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นองค์ครูอ่ะ มันได้ระลึกว่าเราได้บูชาครูแล้วนะในวิชาที่เราฝึกอ่ะ เราไม่ได้ฝึกแบบไม่มีครูบาอาจารย์นะ เราทำถูกต้องตามโบราณอาจารย์ที่เขาทำกันมา เราได้นำดอกไม้มาบูชาเราได้กระทำการไหว้บูชาครูบาอาจารย์ขอให้ท่านจงสงเคราะห์เราในเรื่องของวิชานี้อย่างถูกต้องตามหลัก ตามโบราณเขาทำมาแล้วนะ บางทีภาพเนี่ยมันเป็นเครื่องเตือนใจเรา พอเห็นโอ้ เรานึกได้ว่าเมื่อวันครูเราทำวิชานี้มีครูบาอาจารย์เราก็รู้สึกมันขลังหน่อยแล้วก็มันทำให้จิตใจเราเข้มแข็งหน่อย แต่เราทำไปทำไปเราก็ลืมไปว่าเราไหว้ครูแล้ว มันก็อ่อนๆหน่อยกำลังใจนะ มันไม่เหมือนเห็นภาพว่าไอ้หนูก็ถ่ายรูปไว้สวยดี เอาไว้ว่างขอมันกันแล้วกันนะ ขอข้าวไม่มีอ่ะ เออเอามาแล้วกัน คนมีบุญก็ให้มา ถวายให้มา เป็นที่รักที่หวงแหนของเขา เขาก็ให้มา เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา เราก็เอาเอามาให้เป็นที่เป็นประโยชน์ สิ่งอะไรไม่เราไม่ได้ปรารถนาเอามาเพื่อตัวเราเองหรอก ไม่ว่าของอะไรหรอกนะ มันมีค่าทางใจ ของของทุกอย่างของครูบาอาจารย์มีค่าทางจิตใจสูง คือว่ามันทำให้เราไม่ลืม ไม่ลืมครูบาอาจารย์ เนี่ยเหมือนเรา ทำรูปของหลวงปู่หลวงพ่อให้เธอได้เห็นก็ว่าเราจะได้ไม่ลืมหลวงปู่ไม่ลืมหลวงพ่อ เรายังแวบเออหลวงปู่เออหลวงพ่อครูบาอาจารย์เรานะมันยังอบอุ่นบ้างนะบางทีเราไม่เห็นน่ะ ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าเห็นอะไรของท่านนะนานๆเราได้ยินเสียงนานๆเรานึกถึงมีคนเอ่ยพูดถึงแล้วก็รู้สึกทีนึง แต่ว่าของที่มาอยู่กับตัวเราอ่ะนี่หลวงปู่อันนี้หลวงพ่อยังเห็นเออนี่นี่หลวงปู่เรานะนี่หลวงพ่อเรานะ เรายังระลึกนึกถึงสิ่งที่ท่านพูดท่านสอนท่านเตือน มันเป็นนิมิตทางใจอย่างหนึ่งที่พาให้เราเป็นสุขอ่ะ ของอะไรที่เป็นของท่านแม้แต่ไม้จิ้มฟัน มันก็มีค่าทางใจ ไม่ว่าอะไรนะมันเป็นค่าทางใจ จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนจะเป็นของมีคุณวิเศษขนาดไหนก็ไม่มีความหมายเท่ากับสิ่งนี้เป็นของครูบาอาจารย์ที่มันมีค่าทางใจกับคนที่รักอ่ะ เรารักเราศรัทธาเนี่ยอะไรก็ได้นะ อย่าว่าแต่ไม้จิ้มฟันเป็นก้อนขี้ของท่านยังดีเลยขอให้มีให้เราเถอะ เราก็เลยเออนี่เนี่ยของพ่อเรา ถึงจะเป็นอุจจาระก็ของพ่อเราอ่ะ เรายังมีไว้ให้เป็นที่อะไรระลึกนึกถึงชุ่มชื่นใจดี ใครมีขี้ของท่านน่ะรวย จะได้หาไม่ได้ แต่ของฉันเรามีบานเลย เดี๋ยวป้าเป็นลูกกรแจก
เร็วๆไม่เอา ค่อยๆ
เอาแบบเขย่าได้อะ อันนี้เอาไว้เป็นที่เตือนใจเรานึกถึง ภาพเราเหล่านั้นเอานี่ วันไหว้ครูเราได้ ทำการไหว้ครูบาอาจารย์ภาวนาเราก็เอ้ยเรามีครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์ต้องช่วยเรา ช่วยให้สิ่งที่เราเจริญภาวนาเนี่ยมีผล เราไม่ได้ศึกษาเหมือนกับว่าครูพักรักจำ พอเห็นเขาดีแล้วก็เอามาสวดเอามาท่อง อย่างนี้แหละครูพักรักจำไม่เจริญ ทำยังไงให้ตั้งใจขนาดไหนก็ไม่มีผล มันมีมาแล้ว พระเขามาหาเรา จากสมุทรสาครนู่นเนี่ย นั่งแท็กซี่มา เขามาหาเราก็มีแล้วเขาทำมาเป็นปีๆก็พูดอุปมาว่าผมสวดจนปากเปียกปากแฉะมาแล้วแห้งแล้วอะ ยังไม่ได้อะไรเลย เขาว่างั้นว่า ทำไมผมเป็นอย่างนี้ ท่านก็เลยถามสักคำว่าท่านไปครูแล้วหรือ ผมไม่ได้ทำเลย เห็นแต่ว่าในหนังสือหลวงพ่อมีคาถา ก็เลยบริกรรมภาวนาเลยอยากได้ทิฏฐิคุยาน เนี่ย ไหว้ครูมันจะต้องทำ เพราะถ้าใจเราไม่น้อมต่อเจ้าของวิชา วิชาเหล่านี้ใครก็จะให้เรามา ทุกอย่างมันต้องอาศัยอย่างนั้นนะ คราวก่อนอย่างเนี้ย ดอกไม้เนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้เป็นดอกไม้สามสี เวลาเราปฏิบัติกันเนี่ยมันเหมือนมันไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เนื้อ มันกองแกงกองแกง แต่เวลาเราบูชาครูบาอาจารย์ด้วยดอกไม้สามสีเราจะมันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยกรรมฐาน สังเกตไหมล่ะ แต่ว่าไม่สำคัญไม่ได้หรอกนะ เราศึกษาเราปฏิบัติเราก็ต้องนึกถึงสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านวาง ไว้เป็นเครื่องสักการะ อย่างนี้งั้นเธอจะปฏิบัติที่บ้านเธอถ้าอยากจะฝึกให้ดีเธอเอาดอกไม้เข้า สามสีบูชาพระเขานะเจริญสมาธิเขาทุกวันเข้าอย่างนั้นก็ได้ ดอกหนึ่งสองดอกสามดอกสามดอกดอกละสีเอา ก็บูชาพระเอาเข้า
อันนี้ก็สำคัญ เคยหลวงพ่อบอกว่าเห็นมือยื่นมา
อ่า
ต้อง
สลึงหนึ่ง
ค่ะ
เออ ทำจาคะรู้จักสละซะหน่อยนะ เอาไปแล้วก็ใส่กระปุกหยอดไว้บูชาครูแล้วก็แล้วก็ปฏิบัติเอา อย่ามองข้ามนะ ของอย่างเนี้ยมองข้ามแล้วมันเรากลายเป็นคนผู้ทำแล้วเสียเปล่า อีกเรื่องหนึ่งง่ายๆเลย อย่างพระ ของหลวงพ่อหรือพระของใครที่ก็เธอติดเนื้อติดตัวไว้อย่างเงี้ย ห้อยคออย่างนี้ปั๊บก็ใส่ห้อยคอไป ถึงจะมีพระห้อยคอเธอก็ไม่ได้หมายความว่า ทุกอย่างจะดีตามที่เธอคิดนะ เราต้องน้อมใจ อาราธนาแล้วก็อธิษฐาน ปรารถนาแล้วถึงจะสวมใส่ไปในคอเรา เธอไปสังเกตผลเอาเองก็แล้วกันว่าระหว่างเธอมีแล้วเธอกับฟ้าใส่คอปุ๊บเอาจากบ้านไปแล้วไปแล้ว ยกมือกำจะซึดใส่ปุ๊บไปแล้วก็เธอตั้งจิตตั้งนะโมอาราธนา อิทธิฤทธิ แล้วก็อธิษฐานขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนั้นเธอก็สวมใส่แล้วก็ไป วันนั้นกับวันอื่นๆมันจะต่างกันอย่างมาก นี่แหละสิ่งที่มันเป็นของเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ทำเป็นปกติแต่ว่า เราทำง่าย ใจเราคิดว่าเราเราเคารพ เราไม่ได้ปรามาส แล้วว่าเรามีพระห้อยคอแล้วเราก็สบายใจ แต่มันไม่ได้ผลเต็มเต็มเต็มของผลที่ควรจะได้ ไม่ว่าอะไรเป็นของครูบาอาจารย์จะเป็นอยู่เป็นยาเป็นทั้งหมดต้องทำการไหว้ต้องระลึกนึกถึงต้องอธิษฐาน ต้องตั้งความปรารถนาลงไปนะแล้วเราก็ถึงจะกินนะถึงจะใช้แล้วถึงจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ งั้นมันถึงจะมีผลดี คนสมัยโบราณเขาจึงมีผลกับการที่มีสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติติดเนื้อติดตัวเขาไง ใจเขาถึงอ่ะ สมัยนี้ก็เรียกว่าใจเห็นกับใจไม่ถึงใจได้แต่เห็น แต่ใจไม่ถึง เออ มีก็ไม่ถึงพระ พระท่านไม่ว่าอะไรแต่ว่าเทวดาที่รักษา ปัญหามาอยู่นี่ เนี่ยเรามีพระติดตัวเธอก็มีเทวดาที่ครูบาอาจารย์ท่านฝากกับเทวดาเอาไว้ ท่านที่ถือมากก็คือเทวดา แต่พระท่านไม่ได้ว่าอะไร เธอจะคล้องหรือไม่คล้องเธอจะเคารพหรือแสดงอาการยังไงมันก็เป็นเรื่องของเธอแล้ว แต่ว่าเทวดาผู้เขามีความเคารพนอบน้อมต่อ ผู้ที่มีมีจิตใจเมตตาอย่างนี้แล้วอ่ะและเราก็เป็นผู้นำมาเพื่อติดเนื้อติดตัวเราไปไหนมาไหนใช่ไหมล่ะ ท่านเหล่านี้เขาต้องการ เห็นการแสดงด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ต่อสิ่งที่เขาก็เคารพเหมือนกัน เวลาเธอระลึกนึกถึง ครูบาอาจารย์และเจ้าของและท่านผู้สร้างนึกถึงเทวดาที่ท่านรักษาเราก็บอกท่านว่าบุญนะเราทำมาท่านโมทนาของผมนะครับ นะคะก็ว่าไปขอให้ท่านคุ้มครองอย่างนั้นเรื่องอะไรจะปรากฏให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็พูดไปได้ เรื่องคับขันอะไรเราก็ยกมือบอกท่าน เราก็รอดพ้นได้ ไม่ได้อัศจรรย์อะไรนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใจเราถึงไหม อืม อย่างนี้ ทำครั้งเดียวตั้งแต่ตื่นใหม่ๆแล้วก็ตั้งใจทำ เสร็จแล้วก็ติดเนื้อติดตัวเราไปนะทั้งวันนะทั้งวันเราอาจจะไม่ได้นึกไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเมื่อถูกคับขันขึ้นมาเนี่ย สิ่งนี้ก็ท่านก็จะปัดเป่า ความเลวร้ายทั้งหลายคลายตัวได้ถูกไหมล่ะ อย่าหยิบคล้องเลยนะ ไหว้ทุกคล้องเลยไม่เอานะ เออแล้วเมื่อกำมือ ทำมันเป็นจิตตลักษณะนอบน้อมก็นอบน้อมเข้าหา ตั้งการนึกถึงในการสวด มนต์นะโมตั้งว่า ใช่ไหมล่ะ คือฉันเองฉันก็เป็นคนทดลองแบบนี้มาแล้ว เราก็รู้ว่าไอ้ผลของความหยาบกับผลของการตั้งใจให้มันดี มันต่างกันคนละโลกเลยนะ คืออะไรฉันก็ลองมาหมดอ่ะ งั้นพูดไม่ได้ ผิดก็รู้ว่าผิดแล้วก็ลองให้รู้ว่าผิดมันเป็นอย่างนี้ ถ้าถูกมันก็เป็นแบบนี้